หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Suzuki Celerio คอมแพคคาร์สุดคุ้ม ประหยัดน้ำมันมากกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตร ราคาเริ่มต้นเพียง 300,000 บาท ผ่อนสบาย สอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ Candid Cafe ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนูใกล้สนามบินขอนแก่น โทร 0899446836 สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง แมนยูเต็ดบุกชนะเบรนท์ฟอร์ดแม้รูปเกมครึ่งแรกจะไม่ดีนักครับ แต่ครึ่งหลังลาฟลังนิกแก้เกมมาได้ดี เดินเข้าหาใช้พี่โดเป็นตัวพักบอลคอยแจกจ่ายให้น้องๆได้ 3 ประตูที่ต้องการ ก่อนเกมนั้นมีรายงานว่าจดอนซานโชไปร่วมงานศพคนในครอบครัวครับ ลุคชอยังเจ็บแฮมสตริงส่วนเขานี่เจ็บกล้ามเนื้อ แต่ยูเต็ดก็ได้พี่โดกลับมาในเกมนี้ ลาฟลังนิกยึดแผน 4-3-3 แบบเดิม เปลี่ยนมิดฟิลด์ตัวต่ำเป็นสกอตต์แมคโทมิเนมีเฟร็ดกับบรูโน่ยืนอยู่ด้านบนโดย 3 ประสานในเกมรุกเป็นกรีนวูด อีแลงกาและก็โรนัลโด รูปเกมในครึ่งแรกเป็นยูไนเต็ดที่ครองบอลได้เยอะกว่า แต่กลับยิงไม่ตรงกรอบเลยสักครั้งครับ สาเหตุหลักมาจากการเล่นบอลมากจังหวะเกินไป โอเคแหละที่เบรนท์ฟอร์ดอาจจะรับแน่นด้วย แต่ต้องยอมรับว่าการเข้าทำของปีศาจแดง มีแค่อยู่มิติเดียว ไม่หลากหลายทำให้เบรนท์ฟอร์ดไม่เจองานยากนัก มาดูช็อตสำคัญในครึ่งแรก เดียโก้ดาโลจ่ายบอลไม่ดี โดนเบรนท์ฟอร์ดตัดมา แล้วด้านหลังเหลือแค่วารานกับเตเลสซึ่งอันตรายมาก เอ็มบิโมลากจี้ แล้ววารานไป delay เกมเอาไว้เกือบตัดได้แล้วครับ ก่อนจะแทงให้ตัวเติมอย่างมาเซียแยนเส้นได้ซัด เป็นการเข้าทำเพียงไม่กี่จังหวะของทีมเจ้าถิ่น แต่เดคาก็ช่วยจังหวะนี้ไว้ได้ จังหวะต่อเนื่องเฟร็ดหม่งไม่ถึงปล่อยให้โทนี่ได้คืนบอลมาแถว 2 ได้โอกาสอีกครั้งต้องยอมรับว่าช่วง 15 นาทีแรกเบรนท์ฟอร์ดมาแบบคึกคัก และน่าได้ประตูหลายต่อหลายหน แต่กองหลังและพี่เดยังพยายามช่วยกันป้องกันเอาไว้ จังหวะนี้คนที่มาบล็อกคือราเฟลวาราน เมื่อผ่านครึ่งทางครึ่งแรกยูไนเต็ดได้ลองยิงไกลนอกกรอบไปครั้งหนึ่งครับ จากการเติมขึ้นมาของเดียโก้ดาโล จังหวะนี้หาพื้นที่ได้ดีแต่ยิงหลุดกรอบไป ครึ่งแรกปีศาจแดงเอาบอลเข้าในกรอบเขตโทษเบรนท์ฟอร์ดได้น้อย และไม่ได้กล้าจ่ายเสี่ยงเข้าไปมากนักกับจังหวะขึงเกม เกมโต้กลับของเบรนท์ฟอร์ดอันตรายมากๆครับ พวกเขาตัดบอลได้จากลูกเตะมุม และเล่นงานพื้นที่ว่างนำโดยเอ็มบิโมที่ไปเก็บบอลได้ก่อน มีผู้เล่นแถว 2 ที่ถูกวางเอาไว้เติมทะลุขึ้นมา ลูกนี้ยูไนเต็ดเหลือสถานการณ์ 2-1 เพราะเฟร็ดพยายามไปบีบ delay เกมแต่ทำอะไรไม่ได้ เป็นอีกครั้งที่พี่เดย์ต้องเซฟด้วยปฏิกิริยาครับ อันว่องไวและการปิดมุมที่ยอดเยี่ยม บวกกับยันเส้นยิงไม่คมนัก งานของพี่เดย์เริ่มชุกขึ้นเรื่อยๆ แล้วต้องคอยกระตุ้นเพื่อนให้มีสมาธิมากกว่าเดิม เมื่อดูจากมุมกว้างจะเห็นว่ายูไนเต็ดสุ่มเสี่ยงต่อการเสียประตูนี้มาก เพราะลงไม่ทันแล้วครับ ช่องเปิดโล่ง เป็นงานที่ต้องแก้ไขโดยด่วนในครึ่งหลัง ช่วงพักครึ่งนั้นรังนิกมองเห็นปัญหาโดยตรง เขาพยายามสั่งให้ลูกทีมใจเย็นบวกกับเบรนท์ฟอร์ดเน้นรุกมากขึ้นหวังน็อกปีศาจแดงให้ได้ ซึ่งมันทำให้เกิดช่องว่างระหว่างกองหลังกับกองกลาง แต่ที่รังนิกดูกำชับมากขึ้นคือการเล่นบอลให้น้อยจังหวะ พยายามให้ลูกทีมเคลื่อนที่เร็ว เวลาบุกเข้าใส่ และมาเห็นผลในนาทีที่ 55 ครับยูไนเต็ดขึ้นนำจากการวางบอลเข้ากรอบเขตโทษน้ำหนักดีมากของเฟร็ดและการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมของอีแลงกาลูกนี้ต้องชมการเคลื่อนที่อันชาญฉลาดของอีแลงกาเลยครับ เพราะถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นว่าปีกขวาชาวสวีเดนเลี้ยงลายได้สวย และพอ speed ไปถึงบอลก็ยัง control ได้ดีอีกด้วยจนโหม่งขึ้นนำได้อย่างยอดเยี่ยม เฟร็ดกล้าที่จะจ่ายบอลเข้าไปในกรอบครับ ซึ่งครึ่งแรกแทบไม่มีช็อตแบบนี้ เรามีตัวอยู่ในกรอบแค่ 2 คน และทำได้เนียนทั้งคนเปิดและคนจบสกอร์ ภาพมุมกว้างจะเห็นชัดว่าการชิงจังหวะกับลายกองหลังของดาวรุ่งปีศาจแดงถือเป็น key สำคัญ หลังเลี้ยงลายเหลือๆครับพร้อมวิ่งเข้าจุด จังหวะไม่ต้องเยอะแต่เน้นคุณภาพเข้าไว้ สิ่งที่สะท้อนความสำคัญในเรื่องนี้คือประตูที่ 2 ในอีก 8 นาทีต่อมาลูกนี้เป็นการโต้กลับที่ใช้จังหวะแค่ 4 คนครับ เริ่มที่สกอตแมคโทมิเนดักบอลกลางสนาม และเขาเลือกทำในสิ่งที่ไม่ค่อยเห็นคือการยกบอลไปให้พี่โดพัก เล่นจังหวะเดียวมาที่บรูโน่เติมขึ้นมาเชื่อมบอล โดยมีเมสันกรีนวูดรออยู่ทางขวา บวกกับตัวผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดเหลือน้อย เมสันวิ่งตีคู่ไปกับบรูโน่รอจบสกอร์จากบอลงามๆของกองกลางรุ่นพี่ ยูไนเต็ดประสานงานกันได้ลงตัวมากๆในช็อตนี้ เริ่มจากการตัดบอลที่ยอดเยี่ยมเปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้รวดเร็วน้อยจังหวะเข้าไว้ ทิ้งห่างสกอร์ออกไปที่เบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียม พี่โดหงุดหงิดเล็กน้อยครับจังหวะที่โดนเปลี่ยนตัวออกลังนิกเลือกส่งแม็กควายและแรดฟอร์ดลงมาแทนโรนัลโดกับกรีนวูดเพื่อเปลี่ยน shape เป็นหลัง 3 โดยมีอีแลงกากับแรชชี่ไว้ด้านบน มีบูโน่คอยสนับสนุน ครึ่งหลังนั้นแดนกลางบีบเข้าชิงพื้นที่ได้เยอะทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอล ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเพราะเบรนท์ฟอร์ดเปิดช่องเยอะขึ้นด้วยครับ เขาสั่งลูกทีมดันขึ้นมาในแดน 3 มากกว่าครึ่งแรก พอเบรนท์ฟอร์ดพยายามดันนั้น ก็โดนลงโทษไปอีกหนึ่งช็อตจากลูกที่ 3 นาที 77 เป็นอีกครั้งที่ต้องย้ำว่ายูไนเต็ดเล่นน้อยจังหวะ ปล่อยบอลให้กับตัวที่เคลื่อนที่ทะลุขึ้นมา ทุกอย่างจะง่ายดายมากขึ้น ลูกนี้เริ่มจากการบีบ pressing ในแดนกลางของสกอตต์แม็กโทมิเน่พระเอกของเรา ก่อนที่บรูโน่จะดึงจังหวะรอให้กองหลังเบรนท์ฟอร์ดถอยมาคุมเชิง จนเปิดช่องให้แรดฟอร์ดวิ่งทะลุขึ้นไปครับ กดประตูที่ 3 โล่งๆ จากการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมอีก1ช็อตครับ 3 ประตูในวันนี้ถือเป็น open play ที่ลงตัวมากๆ และเป็น team goal ที่แฟนๆอยากเห็นมานานแล้วบรูโน่ฉลาดมากๆในจังหวะนี้ครับ เขารู้ว่าเขาควรออกบอลตอนไหน ควรดึงจังหวะไว้นานแค่ไหน ยิ่งพอวันนี้ได้เล่นตรงกลางแบบอิสระ ยิ่งทำให้ทุกการเคลื่อนที่ของเขาเต็มไปด้วยประโยชน์ต่อทีม และก็ต้องไม่ลืมชื่นชมความดุดันและความทุ่มเทของสกอตด้วยที่อ่านเกมได้เนียน แย่งบอลจากจังหวะที่เบรนท์ฟอร์ดจะลุกเข้าใส่ น้องแม็กแหวก 2แหวก 3 จ่ายมาที่บรูโน่ที่รอเชื่อมอยู่ครับ และลัชชีก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แต่ความตั้งใจที่จะเก็บคลีนชีทก็พลาดไปอีกครั้งเมื่อโดนเล่นงานจากลูกทุ่มไกล อาวุธเด็ดของทีมเจ้าถิ่น ที่พยายามอยู่หลายครั้ง พวกเขามีตัวเช็ดเสาแรก และเฟรดเคลียร์บอลไม่ขาดครับขลุกขลิกกันโทนี่ตัวโจ๊กเกอร์ซัดเผาขนเข้าไป นอกจากแฟนบอลจะเซ็งในช็อตนี้แล้ว คนที่เซ็งที่สุดไม่แพ้กับพวกเรา คือดาบิดเดคาที่พยายามจะเก็บคลีนชีทให้ได้ เขาพยายามเซฟมาตลอดทั้งเกมมาโดนลูกที่ไม่น่าโดน ซึ่งเหลือบากกว่าแรงของเขาจริงๆบรูโน่ แฟร์นันเดสพลาดโอกาสฝังเป็น 4-1 ในช่วงท้ายครับเลือกชิปเบาเกินไป น่าเสียดายที่ไม่มีชื่อเป็นผู้ทำประตู นอกจากชมแดนกลางและแดนหน้าแล้ว วันนี้ต้องชื่นชมไปที่ราเฟลวาราน วิกตอร์ ลินเดเลิฟ รวมถึงอเล็กเตเลสและเดียโก้ดาโลด้วย ที่พยายามรับมือกับบอลทุกรูปแบบของเบรนท์ฟอร์ดครับ และพาทีมเก็บชัยชนะมาได้ในเกมที่ยาก ราล์ฟ รังนิกให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าผมต้องการให้พวกเขาเล่นเหมือนเกมครึ่งหลังในนัดนี้ พวกเขาทำได้ดีมาก อีแลงกาเกือบถูกปล่อยยืมไปแล้ว แต่ผมบอกเขาว่าเขาจะได้อยู่ต่อ เขามีพัฒนาการในการฝึกซ้อม สกอตต์แมคโทมิเนเป็นตัวอย่างที่ดี และมันส่งผลต่อเพื่อนๆทุกคนในการโจมตีจากประตูที่ 2 และ 3 ส่วนการพูดคุยกับคริสเตียโน โรนัลโด เขาถามผมว่าทำไมต้องเป็นเขาที่โดนเปลี่ยน ผมบอกเขาว่าผมทำเพื่อทีม บางทีในอนาคต ถ้าเขาเป็นโค้ชเขาจะเข้าใจ ช่วงเริ่มต้นยูไนเต็ดอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็จบด้วยชัยชนะ และความสุขของแฟนๆ พร้อมกับเกมที่ไหลลื่น และบอลจังหวะเดียวที่พวกเราอยากเห็น ติดตามเชียร์ปีศาจแดงกันต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย